คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีความคิดเดิมๆว่าฉันไม่อยากใช้รถไฟฟ้าที่เป็นแบบไฮบริดสมัยก่อนเราเป็นคนโบราณไงแบบเฮ้ยไม่เอายังไงก็ต้องน้ำมันนะครับพอได้มาขับเจ้าตัว 530e สีขาวนะครับผมเคยใช้ไปนะไม่อยากกลับไปใช้รุ่นอื่นเลย รุ่น limited หายากมากครบรอบเฉลิมฉลอง 50 ปี M นะครับอยู่ที่ต้นตาลเรียบร้อยนะกับเจ้า BMW โฉม G30 คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะ 530e M Sport นะครับต้องบอกเลยว่า 50 ปี M เนี่ยมีความพิเศษหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะอย่างเช่นอ่ะตัวโลโก้นะครับที่มีการสดใสมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมฮะอันนี้เป็นของแท้นะไม่ได้ไปซื้อมาติดตั้งเพิ่มเองนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมว่าเจ๋งมากนะคือ belt นะครับได้แบบ 3 สี M มาด้วยนะครับสปอยหลังนะครับจะมีมาให้จากโรงงานและกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นสไตล์ M5 แบบนี้นะครับกันชนรอบคันตัว M Sport นะครับเสริมด้วยตัวนี่ part นะครับคาร์บอนรอบคันทรง M Performance นะครับเป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้แบบนี้นะครับไฟหน้าใสๆสวยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นไฟตัว Money Change เรียบร้อยนะครับศัพท์ของตัว BM เนี่ย Money Change เขาเรียกว่า LCI นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมปี 22จดทะเบียน 2023 นะครับและ BSI บวก warranty ยังเหลือยาวๆนะครับถึง 26 ธันวาปี 70 เลยโอ้โหเป็นไงก็ไว้ง่ายนะครับเข้า service เนี่ยฟรีทั้งหมดนะครับอย่างเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองเครื่องนะครับน้ำมันเบรกนะครับผ้าเบรกนะครับรวมถึงที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ warranty นะครับยังเหลือให้ด้วยนะเผื่อว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับบกพร่องจากโรงงานในการผลิตนะครับก็สามารถเคลมได้ฟรีโอ้โหนะครับวันนี้ใครมองหารถนะครับที่เขาเรียกว่าพร้อมใช้ครับภาพลักษณ์ดูดีในราคาประหยัดไปแล้วจากป้ายแดงกว่า 50% หุ้ยเกินด้วยประมาณ 60% อ่ะคันนี้ป้ายแดงประมาณ3,800,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้หายไปแล้ว2 ล้านอ่ะน่าเล่นหรือยังนะครับอ่ะด้านข้างนะครับก็จะมีการเปลี่ยนล้อแม็กมาให้เลือกใช้เป็นของเลนโซแท้ขอบ 20 นิ้วนะครับเป็นสีเทากันแบบนี้แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อน้ำหนักเบา flow forming นะครับทำให้ ลดภาระของช่วงล่างไปนะครับยางก็เป็นยางเบิกใหม่ปี 2025 นะครับเบรกเป็นเบรก M แท้แดงๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับเบรกดีขึ้นเท่ขึ้นด้วยนะครับและช่วงล่างนะครับก็ใส่สปริงโหลดของตัว Eibach จากประเทศเยอรมนีแท้เช่นกันนะครับทำให้ fitment มีความสวยมากขึ้นเป๊ะมากขึ้นแล้วก็ขับขี่ดีขึ้นด้วยนะครับ ถัดมานะครับรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้แต่ง M แต่งอะไรนี่สมัยนี้นะครับเขามองว่ารถคุณเป็นตัว electric นะครับ Electrify เหรอ Electrify by I หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นรถที่ประหยัดพลังงานนะครับแรงแล้วก็เงียบนะครับรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างมาครบหมดเลยนะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับไล่เรียงถึงตัวกล้องนะครับมีให้ถึง 360 องศาเลยด้านหน้าด้านข้างด้านหลังครบชุดนะครับรวมถึงนะครับด้านข้าง side skirt ก็ใส่มาให้ใหม่เป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้นะประตูนะครับ soft close ดูดแบบนี้นี่ไฮโซพรีเมียมมากๆนะครับแต่ข้อเสียมีนะอย่างหนึ่งคืออะไรไหมฮะ ถ้าเผื่อว่าใครมีลูกเล็กเนี่ยต้องพึงระวังนะครับเพราะว่าบางทีเด็กเขาไม่รู้นะครับมาใกล้ๆแล้วมันดูดเข้าไปนะทำให้เมืองนอกผมเคยเจอที่เขาทำให้เด็กนิ้วขาดเลยนะครับอันนี้คืออันตรายนิดนึงนะครับก็ฝากเตือนถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เคยใช้นะครับรถที่มีประตูดูดนะครับแต่ว่า จริงๆก็อยากจะให้เขามีเซ็นเซอร์เนาะที่เป็นแบบเวลาตรวจจับว่ามีแรงดูดมาแล้วมีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับอยากให้มันเด้งออกมานะครับก็ฝากเตือนถึงผู้ผลิตแล้วกันนะถ้ามีฟังก์ชันนี้จะเจ๋งมากขึ้นกว่านี้เลยนะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับด้านหลังอ่ะสปอยเลอร์นะครับมาจากโรงงานแบบนี้นะครับเล็กๆผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้คือของแท้ original เนาะก็เลยทำให้นะครับตัวรถไม่ได้มีความซิ่งมากนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ยังดูซิ่งอยู่นะยังดูแบบสปอร์ตอยู่นะอ่ะไฟท้ายนะครับเป็นโฉม LCI ของแท้แบบนี้นะครับไฟท้าย Full LED โลโก้ของแท้ M 50 ปีนะครับ M5 Competition ติดตั้งให้แบบครบชุดนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัวแผ่นนะ diffuser หลังนะครับกันชนท้ายแล้วก็ diffuser เสริมเข้าไปนะครับเป็นทรง M Performance นะครับหล่อๆครบๆแบบนี้นะครับและจบด้วยนี่ปลายท่อคู่ Akrapovic ไง ทำให้รถนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้นใครชอบรถสไตล์นะครับเข้มๆหล่อๆดุๆแมนๆอย่างเรานะครับมาแล้วสีดำเลยนะครับอ่ะภายในดีกว่านะครับและคันนี้ปีใหม่เลย 2022อ่ะจด 23 ด้วยนะครับนี่ภายในนะครับเป็นสีส้มเนาะก็เป็นสีส้มคอนยักแบบนี้นะครับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย M นะครับมี multifunction แล้วก็ paddle shift ให้นะครับรวมถึงจอจะมีความใหญ่มากขึ้นนะครับทำให้เราสามารถเขาเรียกว่าเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้แบบง่ายดายนะครับดูหนังฟังเพลงเพลิดเพลินทุกการเดินทางแอบสารภาพว่าเคยใช้มาแล้วรุ่นนี้คือสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีความคิดเดิมๆว่าฉันไม่อยากใช้รถไฟฟ้าที่เป็นแบบไฮบริดเพราะว่าฉันชอบน้ำมันล้วนๆนะครับแต่พอได้มาขับเจ้าตัว 530e สีขาวนะครับผมเคยใช้ไปนะ รู้สึกว่าไม่อยากกลับไปใช้รุ่นอื่นเลยเพราะว่ามันแรงมันเงียบและมันประหยัดที่สุดเลยนะครับนะครับอ่ะถัดมาดีกว่าไฟ ambient light ก็มีมาให้นะครับเลือกปรับเปลี่ยนได้หลายสีนะครับแล้วก็เรือนไมล์เป็นตัวโฉมมาในเชนเรียบร้อยเห็นตรงนี้ไหมนี่ พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับเห็นปะใหม่ๆจากโรงงานนะครับกับเลขไมล์เพียง 87,000 กิโลเท่านั้นนะครับเหมือนเดิมนะเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอและโฉมมันเชนเรียบร้อยแบบนี้เนี่ยจะได้ฟังก์ชันตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับไฮโซขึ้น สมัยก่อนยังต้องเป็นแบบปุ่มๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้แบบดิจิตอลมาเรียบร้อยนะครับก็ทำให้ฟังก์ชันน่าใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับก่อนไปนิดนึงนะครับเครื่องเสียงเนี่ยลืมพูดเลยนะเพราะเป็นเครื่องเสียงรุ่นท็อปเลยได้เป็นของ Harman Kardon นะครับก็คือเครื่องเสียงเกรดพรีเมียมนะที่เขา ตั้งใจมาใส่กับรถคันนี้นะครับทุกอย่างทุกตำแหน่งเนี่ยเขามีการจัดวางให้แบบเต็มระบบสวยงามแล้วก็เสียงใสมากนะครับนี่ด้านหลังโหสภาพใหม่มากนะครับแทบไม่มีคนนั่งเลยนะเจ้า belt เห็นไหมอย่างที่บอกไปว่าได้ตัวได้3สีมานะครับซึ่งมีความสปอร์ตกว่ารถทั่วๆไปนะครับอันนี้คือ limited เลยนะแอร์หลังก็มีมาให้ครบชุดนะครับสามารถปรับเปลี่ยนนะครับความแรงอุณหภูมิได้หมดเลยนะครับแล้วก็scuff plate M นะครับโหกริปจริงๆคันนี้กริปมากเลยนะอ่ะพาชมห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับ ใครที่ ยังไม่เคยใช้รถแบบไฮบริดหรือว่า plug-in hybrid นะครับ คุณสมบัติข้อดียังมีหลายอย่างเลยนะครับ ก็อยากให้เปิดใจแล้วกัน เพราะวันนี้เนี่ยสมัยก่อนเราเป็นคนโบราณไงแบบเฮ้ยไม่เอายังไงก็ต้องน้ำมันนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ plug-in hybrid เนี่ยเครื่องยนต์นะครับแรงมาก 252 แรงม้านะครับ เวลามี Eco Boost มาเนี่ยหรือว่ามี boost หนักๆนะครับได้ถึง 292 แรงม้านะครับ ถ้าเป็นรถทั่วๆไปนะครับผมว่าไม่เกิน 200 แรงม้าก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่คันนี้ตอบโจทย์ดีมากตอบสนองที่แบบทันใจเลยนะ ที่สำคัญนะครับมันเงียบที่สุดนะครับ แล้วก็ ใครที่นะครับอยู่ในเมืองนะครับหรือว่ากลับบ้านมีที่ชาร์จทุกวันนะ รุ่นนี้มันชาร์จง่ายมาก เป็นชาร์จแบบปลั๊กไฟบ้านนะ คือเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ทิ้งไว้ตอนเช้าดึงออกเนี่ยเขาสามารถวิ่งนะครับแบบไฟฟ้าล้วนๆได้ถึง 40 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณโดยที่ไม่ต้องงอน้ำมันไม่ต้องปลุกน้ำมันขึ้นมาทำงานนะครับ ดีไหม นะครับอ่ะมาฟังเอาก่อนไปนิดหนึ่งโครงสร้างนะครับคันนี้มีตำหนินิดหนึ่งนะครับ คือผมเช็คประวัติศูนย์มาแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับคันนี้เนี่ยฝาโปรงหน้ามีเปลี่ยนมานะครับ ไฟหน้านะครับมีเปลี่ยนมาข้างซ้ายข้างซ้ายข้างไหนข้างนี้แล้วก็เจ้าตัวกันชนหน้ามีการเปลี่ยนมานะครับ แค่นั้นนะครับ อาจจะมีการแบบแตะเบาๆนิดๆนะครับ ส่วนโครงสร้างหลักเดิมๆหมดนะคานหน้านะครับ แก้มนะครับ อะไรที่เป็นโครงสร้างหลักเนี่ยไม่มีการเข้าถึงเลยนะครับ เราก็รายงานกันแบบตรงๆ ตรงไปตรงมานะถ้าเผื่อว่า เราไม่บอกไปเนี่ยลูกค้าไม่รู้หลังผมว่ามันก็รู้สึกไม่ดีเนาะแต่ถ้าเผื่อว่ารู้ตั้งแต่วันแรกนะครับ รับได้ซื้อขายกันได้สบายใจกันด้วยนะครับ ผมก็สบายใจนะครับที่บอกข้อมูลความจริงกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับอ่ะมาฟังราคากันดีกว่า ป้ายแดงเนี่ย3ล้านประมาณ3ล้าน8แสนกว่าบาทหรือ3ล้าน9ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ผมแต่งให้ครบๆนะ ราคาหายไปแล้ว2ล้าน ผมเสนอขายให้เพียง1,890,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มหรือเปล่า ในปี 22.23 นะ แถมรุ่นพิเศษเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี M ของแท้ด้วยนะครับที่สำคัญนะ ออกรถง่ายๆ เพียงบาทเดียวจากไฟแนนซ์เต็มด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อได้ทุกที่เลย ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้จัดได้หมดนะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน